3 นิสัยสำหรับคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จ คลิปนี้จะบอกเลยนะครับว่าเราจะเป็นคนล้มเหลวหรือเป็นคนสำเร็จ นิสัยอย่างแรกครับ คนสำเร็จเป็นคนที่ หาโอกาสในการสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง แต่คนล้มเหลวครับคือเป็นคนที่ชอบโทษนะครับ ไม่หาหนทางแก้มันนะครับ โทษอะไรบ้าง หนึ่งนะครับคือโทษดินฟ้าอากาศว่าฝนตกนะครับ ออกไปทำงานพื้นฐานไม่ได้นะครับสองนะครับโทษเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ แล้วก็โทษแบบทุกอย่างเลยในโลกใบนี้ยกเว้นโทษตัวเองนะครับ โทษในโลกไม่พอโทษนอกโลกด้วยนะครับ ดาวเคราะห์โคจรเจอดาวนู้นดาวนี้นะครับทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับเคราะห์ร้ายแล้วปิดสมัครไม่ได้นะครับ นี่แหละคือคนล้มเหลวเขาจะชอบโทษนะครับ แต่คนสำเร็จครับเขาจะไม่ชอบโทษนะครับเขาจะโทษตัวเองก็คือเขาจะหาวิธีการนะครับ ถ้าสิ่งไหนที่เขาทำแล้วมันทำไม่ได้นะครับ ไม่เกิดผลลัพธ์เขาจะหาวิธีการหรือเปลี่ยนวิธีการใหม่ๆเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดผลลัพธ์นะครับ อย่างที่2คือคนสำเร็จนะครับเขาจะเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลา เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ยกตัวอย่างพี่ยศเห็นไหมฮะ เขาสร้างรายได้ 64 ล้านภายใน 3 ปีนะครับ ทั้งหมด 4 ปีแล้วนะฮะ เขามีรายได้นะครับ ก็คือเขาเรียนรู้นะครับ ทุกคนจำไว้เสมอว่าขนาดความรู้เท่ากับขนาดของรายได้นะครับ มันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่ยศถึงมีรายได้ 64 ล้านภายใน 4 ปี และทำไมคนล้มเหลวนะครับ ถึงยังไม่มีรายได้เหมือนพี่ยศหรือผู้นำนะครับ หลายๆ คนก็เพราะว่า เขาไม่ชอบเรียนรู้ ไม่ชอบเข้าฟังไลฟ์ไม่ชอบเข้าประชุมนะครับ เขามองว่า ตัวเขาเนี่ยนะครับมันหมดโอกาสแล้ว วัยเขามันหมดโอกาสแห่งการเรียนรู้แล้วเขาก็เลยไม่อยากที่จะเข้าเรียนรู้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับหรืออยากประสบความสำเร็จในบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ขยันเรียนรู้นะครับขยันเข้าฟังไลฟ์หาความรู้ใหม่ๆให้ตัวเองนะครับ และอย่างที่3ครับคนที่จะประสบความสำเร็จเขาจะไม่รอ perfect ครับเขาจะไม่รอให้พร้อมก่อนค่อยทำนะฮะหลายๆคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าชอบรอให้ตัวเองเก่งก่อน ให้ตัวเองมีความรู้ที่มากพอก่อน รอให้ตัวเองมีทักษะที่ดีก่อนนะครับถึงจะลงมือทำผมบอกเลยว่าวันที่ผมเริ่มต้นในบริษัทอินดีมเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่ง ไม่มีความรู้ในการทำออนไลน์นะครับแต่พอผมสมัครเข้ามาแล้วผมก็มาเรียนรู้นะครับจากที่เราไม่มีความรู้เราเรียนรู้ซ้ำๆเราก็มีความรู้ที่มากขึ้น เราเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่เก่งเลยนะครับ แต่พอเอาความรู้เนี่ยนะครับที่ได้เรียนมาลงมือทำมาฝึกฝนมาพัฒนาตัวเองนะครับ ทักษะก็มีมากขึ้นนะครับ เมื่อเรามีความรู้มากขึ้น มีทักษะมากขึ้นรายได้ของเราก็เพิ่มขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากประสบความสำเร็จในการทำงานเครือข่ายที่ชื่อว่าบริษัทอินดีมอย่ารอ perfect อย่ารอให้ตัวเองพร้อมก่อนนะครับ ความพร้อมไม่มีอยู่จริงทำมันทั้งที่ยังไม่พร้อมแล้วจะเก่งเองระหว่างทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ